สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาพบกับภูมิโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้เราก็ได้มาทำการติดตั้งอินเวอร์เตอร์แบบหม้อแปลงเทอรอยด์นะครับ เป็นระบบ off grid นะครับ แล้วก็มี เอ พี เอส สลับกระแสไฟนะครับ auto นะครับ ก็ตัวนี้ใช้เป็นแบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ สามร้อย แอมป์นะครับ ตู้ขนาด สี่พัน วัตต์นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ ก็ใช้กับ ตู้แช่นะครับ ตู้แช่ตัวนี้ก็เป็นร้านขายของชำนะครับ นี่นะครับ ก็ใช้หลอดไฟ แล้วก็ไฟแสงสว่างหน้าบ้านนะครับ แล้วก็ไฟข้างในบ้านนะครับ ตัวนี้ก็ รันอยู่ที่ กินไฟอยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ หนึ่งพัน วัตต์โดยประมาณตอนนี้นะครับ
เมาแล้วก็มีคนเมา
ถ้าเกิดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ศูนย์หกห้า หนึ่งศูนย์หนึ่ง สองศูนย์หนึ่งแปด ภูมิโซล่าเซลล์
เบาๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีเส้นอะไร
โอเคครับ